โอเค สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโบ๊ทจากช่อง Boat Photo CNX นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลบวัตถุออกจากภาพนะครับผม โดยวิธีการต่างๆนะครับใน Photoshop สองพันยี่สิบ นะครับผมว่ามันทำยังไงได้บ้าง แล้วก็ความสามารถมันเจ๋งขนาดไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ อย่างแรกเราก็เปิดรูปที่เราจะทำงานขึ้นมานะครับผม อันนี้เป็นรูปที่วัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ผมถ่ายเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะลองลบคนออกจากรูปภาพนะครับผม เครื่องมือตัวอันแรกที่อยากจะแนะนำก็คือ healing tool นะครับผม ตัว J หรือจะหรือเรามาคลิกที่ตรงนี้ได้นะครับ เป็นรูปพลาสเตอร์แปะแผลตรงนี้นะครับ Spot Healing Brush Tool นะครับผม ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือน brush กลมๆนะครับ เราสามารถเพิ่มขยายลดขยายได้ เรากดตัวลอลิงเพื่อขยายนะครับ กดตัวบอใบไม้เพื่อลดขนาดนะครับนะครับ ถ้าเป็นตัวภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัววงเล็บปีกาอันใหญ่ๆนะฮะ โอเคนะครับ เราก็ปรับ brush ให้เข้ากับให้เท่ากับตัวคนนะครับ แล้วเราก็ถูไปเลยนะครับ คลิกถูไปเลยนะครับที่ตัวคน ถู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 จนเต็ม กดค้างถูแล้วก็ปล่อยนะครับผม มันก็จะทำการเอ่อลบส่วนคนออกไปนะครับผม แล้วก็เอาส่วนอื่นมาแทนที่นะครับผม แต่จะสังเกตว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม โอเค เราก็สามารถทำซ้ำได้นะครับ โดยคลิกซ้ำไปนะครับว่าเราโอเคกับมันหรือยังนะครับผม โอเค ประมาณนี้ให้ดูธรรมชาติธรรมชาติ สมมุติประมาณนี้นะครับ อ่ะ คนหายไปแล้วก็ดูเนียนๆนะครับผม โอเค นี่เป็น tool ตัวแรกนะครับ Healing เอ่อ Healing Brush Tool นะครับผม อ่ะ ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาก่อนนะครับ กด Ctrl Z ย้อนกลับมา tool ตัวที่สองที่จะแนะนำนะครับ ที่จะแนะนำก็คือตัว Stamping Tool นะครับผม Stamping Tool หรือ Clone Stamp Tool นะครับผม คีย์ลัดก็จะเป็นตัว S นะครับผม เหมือนกัน เราจะทำการย่อขยาย brush ด้วยการกดลอลิงแล้วก็บอใบไม้นะครับผม อ่า โอเค หลังจากนั้น เราก็จะทำการ สแตมป์ลงไปที่ตัวคนนะครับผม เพื่อลบคนออกไปนะครับ วิธีการสแตมป์คือเราก็สามารถ เราต้องเลือกนะครับ จุดที่เป็น reference ก่อนนะครับผม โดยการกด alternate ค้างไว้นะครับผม จะเห็นว่า cursor มันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงบริเวณที่เราจะเอามาให้มันแทนที่นะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ คลิกไปทีหนึ่งปั๊บ นี่จะสังเกตว่าที่ตัวคนก็จะมีพื้นผิวที่เรากด alternate คลิกเมื่อกี้นะครับ เป็นพื้นผิว reference เมื่อกี้นะครับ เราเอามาแทนนะครับผม เราก็ทำการลากเลยนะครับ ลาก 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 โอเค นะครับ หรือถ้าถ้าเราจะเปลี่ยน reference ให้เรากด alternate อีกครั้งนะครับผม แล้วก็เลือก reference ที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็เอามาถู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 ต่อนะครับ ถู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 ไปนะครับ โอเค แต่ว่าจะสังเกตนะครับ ถ้าเราทำไม่ดีเนี่ย มันกินตรงส่วนของขอบเสาไปใช่ไหมครับผม เราก็สามารถทำให้มันเป็น selection ได้นะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้มันกินส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับผม อย่างเช่นเราจะทำ selection ง่ายๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันกินตรงเสานะครับผม ทำ selection เราใช้สี่เหลี่ยมง่ายๆนะครับ หรือถ้าใครชำนาญก็อาจจะใช้ pen tool หรืออะไรต่างๆนะครับผม โอเค ครอบไว้นะครับผม โอเค ทำ selection เพื่อว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราใช้ทำงานนะครับผม จากนั้นก็ทำการ stamp เหมือนเดิมนะครับผม ก็เลือก reference นะครับผม แล้วก็ทำการถูนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราถูเกินไปที่เสาเนี่ย มันจะติดตรง selection นะครับ อ่า มันก็จะไม่ไปกินเสานะครับผม เราก็สามารถถูได้อย่างสบายใจนะครับผม โอเคนะครับ ก็ทำการเปลี่ยน reference ได้นะครับ โดยการกด alternate แล้วก็คลิกพื้นผิวที่เราจะเอามาแทนที่นะครับผม ก็คลิกคลิกค้างไปเลยนะครับ โอเค ถูถูถูไปนะครับ โอเค เอ้ย เดี๋ยวก่อน โอเค ใกล้เสร็จละปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ deselect นะครับ กด Ctrl D นะครับผม กด Ctrl ศูนย์ ซูมออกมานะครับผม ก็ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เนียนไหมอ่า อันนี้ก็คือการใช้ Stamp Tool นะครับผม ไม่ง่าย ไม่ไม่ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะฮะ มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะใช้ Stamp Tool นะครับผม เราสามารถทำให้ Stamp Tool เนี่ยมันไปอยู่อีก layer หนึ่งได้นะครับผม เราสร้าง layer หนึ่งขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตั้งค่าตรง Sample ให้เป็น all layer นะครับ หรือ current แล้วก็ and below นะครับผม แล้วก็เราจะเลือกทำงานที่ layer ที่หนึ่งนะครับผม จากนั้นเราก็เอาตัว brush stamp ของเราเนี่ยไปทำเหมือนเดิมนะครับผม โดยการกด alternate คลิกที่พื้นผิว reference ของเรานะครับผม แล้วก็เอามาถู จะสังเกตว่าตรงส่วนที่เอามาสแตมป์ปิดอะครับ มันจะอยู่ใน layer ด้านบน มันจะไม่ได้ทับ layer ของตัวที่เป็นรูปภาพของเราจริงๆ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ เผื่อกันความผิดพลาดเนาะเวลาเราทำงานนะครับ ทำงานแยกชั้นได้นะครับผม ก็ทำเหมือนเดิมครับ ถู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 เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ นะครับผม นี่ก็คือ stamping tool นะครับผม โอเค สำเร็จแล้วก็กด deselect นะครับ Ctrl D นะครับผม ลบคน เราสามารถเปิดปิดได้ โอเค ไปมาไปมาได้นะครับผม โอเค ผ่านไปสอง tool แล้วนะครับ ต่อไป จะเป็น ตัว filling นะครับ <laughs> ตัว fill นะครับ fill content aware fill นะครับผม การใช้ fill นะครับ โดยใช้คำสั่ง เอ่อ ใช้ fill นะครับ แล้วก็ content aware fill นะครับผม มันใช้ยังไง ก็คือเราสามารถใช้เป็น selection นะครับผม selection นะครับ selection ในส่วนที่ อุ้ย selection นะครับ ทำ selection สี่เหลี่ยมนะครับ ในส่วนที่เรา เอ่อ ต้องการลบออกนะครับผม จากนั้นไปที่ edit นะฮะ แล้วก็ที่ fill นะครับ เป็นการเติมส่วนเข้าไปนะครับ content ให้เลือกเป็น content aware นะครับผม แล้วก็ color adaptation นะครับผม blending ก็เป็น normal นะครับ opacity นี่ก็ตั้งเป็นร้อยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำการแก้ไขได้นะฮะ เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ อ่า มันก็จะทำการ แทนที่ส่วนที่ เอ่อ เราไม่ต้องการเป็นส่วน อื่นๆนะครับผม ก็ทำการลบวัตถุแทนที่ด้วยภาพ ที่มันใกล้เคียงกันนะครับ ก็มันก็ทำการเติมนะครับ เติมส่วนที่หายไป ส่วนที่เราต้องการ ให้มันไปแทนที่มันสามารถเติมเข้าไปได้นะครับ fill เข้าไปนะฮะ แต่ก็จะสังเกตว่า มันก็จะมีส่วนที่ บิดเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ เอาลองไปใช้ดูนะครับ สามตัวในการลบวัตถุนะครับผม ถ้าลบแบบนึงไม่ได้ก็ใช้อีกแบบนึง แล้วถ้าอีกแบบนึงไม่ได้ ก็เปลี่ยนไปอีกแบบนึงนะครับ แล้วแต่ความถนัดเนาะ แล้วก็ความต้องการของเรานะครับ ว่ามันสมบูรณ์ สำหรับเราไหม เราพอใจไหมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูอีกรูปนึงนะฮะ เป็นรูป นี้นะครับ เราอาจเราจะลองลบสายไฟดูนะครับผม โอเค เราจะใช้ อ่า อันแรกเราจะใช้ healing tool นะครับผม healing brush tool นะครับผม เราก็ลากปื๊ดไปเลยนะครับ อ่า อันนี้คือ healing brush tool นะครับ ต่อไปเราจะใช้ clone stamp นะครับผม อ่า อันนี้เลือกผิว reference ข้างๆนะครับ เอามาถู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  อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทำแบบเร็วๆนะครับ ต่อไปเป็น ตัว fill นะครับ ตัว fill เราทำการทำ selection นะฮะ แล้วก็ fill นะครับ กดโอเค อ้าว อันนี้ไม่ไม่ไปนะครับ ไม่ไม่ได้นะฮะ ได้ไหมเอ่ยอ๋อได้ รอสักแป๊บหนึ่ง อ้าว โอเค และนี่ก็คือการใช้ fill นะครับ สามอัน สังเกตดูว่าเราพอใจอันไหนนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ healing นะครับ อันนี้เป็น clone stamp นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ content content aware เอ้ยคือไออันอันที่สามก็จะเป็นตัวตัว fill อันนี้ก็จะเป็น fill นะครับผม fill content aware fill นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การลบวัตถุที่ไม่จำเป็นออกจาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการลบวัตถุที่ไม่จำเป็นออกจากภาพนะครับผมที่ลองใช้ดูก็จะมีสามที่ผมแสดงให้ดูก็จะมีสาม tool นะครับผม healing นะครับ clone stamp แล้วก็ fill นะครับผม ก็ยังไงลองไปใช้กันดูนะครับผม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้เพิ่มเติมอะไรนะครับ comment ไว้ด้านล่างนะครับ หรือพูดคุยกันด้านล่างได้นะครับ ผมอ่านทุก comment เลยนะครับผม ยังไงฝากช่องของเราด้วยนะครับผมเพิ่งผ่านร้อย Subscribe ไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย